ขายสินค้าไทยให้กับผู้ซื้อ 140 ล้านคนที่เว็บไซต์ amazon.com จะดีไหมถ้าคุณสามารถขายได้ราคาสูงกำไรมากกว่า 10 เท่า มาดูตัวอย่างสินค้าไทยที่ขายได้กัน อันแรกคือที่นวดไทย สินค้าที่หาได้ไม่ยากในไทย ขายได้ 69,000 บาทต่อเดือน อันที่ 2 คือกระเป๋าหวายหนึ่งสินค้าไทยที่รู้จักกันดี ขายได้ 240,000 บาทต่อเดือน แน่นอนว่าทุกๆ คนอยากขายได้ดีแบบนี้ มีข่าวดีคุณสามารถทำได้ด้วยเช่นกัน เพราะเป็นหนึ่งเทคนิคที่จะสอนคุณในคอร์ส หากคุณสนใจขอแนะนำคอร์สเรียน Amazon Seller Success ขายสินค้าไทยบน Amazon 4 ประเทศ คอร์สนี้จะพาคุณเข้าไปขายที่อเมริกา ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และสิงคโปร์ พบกับรัตนชัยถาปนพงศ์หรืออาจารย์เบนซ์ผู้สอนขายสินค้าไทยบน Amazon.com คนแรกของไทย สร้างนักขายเงินแสนมาแล้วมากกว่า 1,000 กว่าคนทั่วประเทศไทย และต้องการสร้างนักขายเงินแสนคนต่อไปนั้นคือคุณ เรียน 2 วันเต็มผ่านระบบซูมออนไลน์ไม่ต้องเดินทาง เรียนจบแล้วเป็นที่ปรึกษาให้อีก 1 ปี พร้อมรับแบบโบนัสสุดพิเศษ ดังนั้นใครสนใจคอร์สเรียน Amazon Seller Success ขายสินค้าไทยบน Amazon 4 ประเทศ ติดต่อได้ที่ Line ID @benzio.net หรือโทรศัพท์ 099-654-9351 อีกรอบหนึ่งนะครับ Line ID @benzio.net หรือโทรศัพท์ 099-654-9351 ใครสนใจขายบน Amazon ติดต่อมาได้เลย อาจารย์เบนซ์ขอเจอคุณที่คอร์สเรียน